ลงงานมือแรกถางป่า เฮ็ดกำแพงครับถางป่าถางป่ากับสร้างหมู อยู่พี่มาให้ผมเปิดก้อนผม
แล้วก็บ่มา
ตลาดเนาะ ตลาดหลายโอ้ มาทางไหนมาเย็น ถางป่าออกสักก่อน ตั้งสิได้ตั้งเสา
เอาน้ำมาเถอะวะ
หมดขึ้นหลาย หมด โอ้หน่วยห้าไม่หาสามพร้อมตัว
เลือดเลือดนี่ออกก่อนนี่สิเลย โอ้เขาจะเอาก่อน
อืมโอ้ย
นี่นะ
โอ้ ก็สิได้ตั้งเสา สองมือสิได้ตั้งมาสองหมื่น
เชือกนี่เขาเฮ็ดนั่น เดี๋ยวเชือกนี่ออก
ตัดนั่นแหล้ว ตัดล่องกระหมูมันเย็นเลย มันก็ผูกเลย
เดี๋ยวค่อยดู
ตัดแล้วค่อยหมุนไปแล้วมันหมด
คุณแล้วไปแก้
แกะซะอีก
ลองมันดู ตามไปเรื่อย มันก็จะลื้อไปเรื่อย
แปลนภายในพริบตา เหลืออีก เยอะ